สวัสดีครับ วันนี้เจอกับกิจกรรม Kingner League สองพันยี่สิบสาม นะผมมากันในรอบเก็บคะแนนวันที่สองนะครับ มากันในคู่ระหว่างสตาร์คัมบินเจอกับเก่งนักบิดนะครับ ผลงานเกมที่แล้วเนี่ยสตาร์คัมบินเสมอไดโนซัตเดย์มาสองต่อสองนะครับ ส่วน เก่งนักบินเนี่ยฟอร์มดีเลยครับ ชนะทีมดีที่จริงใจสามต่อศูนย์เลยนะครับ ครั้งนี้เรามาดูกันว่าคู่นี้จะลงเอยอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มที่เซตแรกนะครับ เซตแรกเป็นการแข่งของ Duo Racing สองสอง ระดับ หนึ่งสอง นะครับ โดยสตาร์คามินส่งคอปกับไนท์มานะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับ เก่งนักบิดส่งบอลกับท็อปมาเลยก็ถือว่าจัดเต็มกันทั้งสองทีมเลยนะครับ ระดับหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในระบบแบนด่านครับ ก็แบนด่านเป็นแบน Train Station และ Winter Gem นะครับ ฝั่งสตาร์คามินนะ ส่วนฝั่งของเก่งนักบิดครับแบนเป็น Space Station กับโมเกากอสโตนนะครับ สี่ด่านนี้จะไม่สามารถเลือกเล่นได้นะครับ ส่วน ด่าน King Map นะทั้งสองทีมนะครับสตาร์คามินเลือกมาเป็น City สิบเอ็ด นะครับ ส่วน เอ่อเก่งนักบิด เลือกมาเป็น Dragon Gate นะครับ ก็เรียงตามนี้เลยนะครับ สนามกลางเริ่มที่ ด่าน เอ่อแอตแลนติสนะครับแอตแลนติสด่านแรกต่อด้วยด่าน King Map ของสตาร์คามินก่อน แล้วก็เก่งนักบิดนะแข่งทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับ แข่งนับคะแนนจากเวลาใครคะแนนเยอะกว่าคนนั้นเป็นฝ่ายชนะนะครับ โอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม เกมแรกของเราในคู่นี้นะครับของเซตแรกเลยนะครับเป็นเกมเปิดสนามนะครับของคู่นี้แอตแลนติสนะครับด่านระดับห้าดาวนะครับเป็นสนามกลางนะครับเดี๋ยวมาดูว่า จะเป็นยังไงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ซึ่งฟอร์มของเก่งนบิดก็ดีเลยเปิดมาได้สวยแล้วครับส่วนสตาร์คามินถึงแม้ว่าจะ โดนพลิกนำเนี่ยแต่ก็กลับมาแบ่งแต้มได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูครับในเกมแรกนะครับเปิดมายังติดกันอยู่นะครับซึ่งมีบอลนำอันดับหนึ่งโดยนี่คิงฮาเดสครับ นี่ครับท็อป แล้วเออติดนิดนึงครับ เอาละครับ ตอนนี้อันดับสองเป็นไนท์นะครับ เอาท็อปลงไปที่สี่แล้วครับสงสัยจะพลาดเยอะ เอาละครับตอนนี้ยังติดติดกันอยู่นะแต่ว่าเริ่มก็อ่ามันก็เว้นไว้สักนิดสักหน่อยนะครับเออเหมือนว่าท็อปดูจาก minimap เข้าทางลัดด้วยนะครับ พอมาจังหวะนี้ครับสไลด์มาไม่พลาดนะครับ ตอนนี้บอลนำอยู่นะครับ ซี ดับเบิลยู แล้วก็ อี ซี ยู ไปเลยครับ เข้าสู่ทางนี้ครับ เอาละครับมุมมองขวาล่างครับฝั่งเอ่อมุมมองของอันดับที่สี่นะครับเป็นไนท์นะครับตอนนี้อยู่อันดับสี่เข้าสู่แลบที่สองครับครับตาม โอ้ยสกิดนะครับ สกิดแล้วสกิดอีกโอ้โห control รถไม่อยู่ครับแต่ตอนนี้บอล ได้โอกาสนำห่างแล้วนะครับ และ อี ซี ยู ยัดทางลัดตรงนี้มาสวยงามครับถ้าเป๊ะอย่างนี้จะแม่นมากนะครับถ้าแม่นอย่างเงี้ยคือจะจะแบบจะเร็วมากนะครับ เอาละครับเข้าทาง รับตรงนี้ไม่มีปัญหาครับบอล เอาละครับกดแทงเพียวสไลด์มาแล้วก็ quick turn ครับ โอเวอร์ดิฟ ซี ดับเบิลยู สไลด์มาตรงนี้ ซี ดับเบิลยู มาค่อนข้างสวยงามครับ มาจังหวะนี้ไหลนิดนึงครับต้อง ทำได้แค่ ซี ดับเบิลยู ครับโอ้แต่ว่าท็อป ขึ้นมาที่สองแล้วนะครับตอนแรกอยู่อันดับสี่อันดับสามนะครับและเข้าเส้นชัยของบอลครับเก็บให้กับทีมเก่งนักบิดไปก่อนสิบเอ็ดคะแนนนะครับก็ตามด้วยทีมของตัวเองนะจะทำให้ เก่งนักบิดคะแนนดีกว่านะครับเอาละครับตามด้วยคอปและปิดท้ายด้วยไนท์แหละครับ มากันในเกมที่สองนะครับเป็นด่าน City สิบเอ็ดด่านระดับสามดาวนะครับเป็นด่าน King Map ของ Star Kum Min นะครับซึ่งคะแนนตอนนี้โอ้ผ่านแค่เกมแรกเท่านั้นห่างถึงสิบเจ็ดแต้มนะครับ เอาละครับต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับสตาร์คัมมินนะครับเปิดมาเกมแรกก็โอ้โหนำห่างเลยครับแต่ต้องดูกันยาวๆครับมีอีกหกเกมให้เล่นกันเอาละครับเกมนี้ต้องเก็บให้ได้นะครับสตาร์คัมมินครับถ้าอยากลุ้น กลับมาแซงนำนะสำหรับคะแนนนะครับตอนนี้เป็นท็อปนะครับที่ ไม่ยอมครับ นำโด่งอันดับที่หนึ่งครับโดยมีคอปอันดับสี่นะครับ ครับมาตรงนี้ อี ซี ยู ครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ครับไม่มีแทงเล่นครับแต่ว่าเนี่ย passive รถนะครับมันเสียแทงได้ถังหนึ่งนะ เอาละครับ ซี ดับเบิลยู ก็พลาดน้อยมากนะครับสำหรับท็อปนะครับและดูตรงนี้ครับดูจากขวาล่างครับบี้อยู่นะครับสอง สาม สี่นะครับแต่ท็อปนี่สบายหน่อยนะครับไม่มีใครมากดดันนะครับนำโด่งอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ เอาละเข้าสู่ lap ที่สองครับ และตรงนี้โอ้โหกดเพียวไปเลยครับ รถมันแบบเป็น ซี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะครับกดยังไงก็ได้อย่างอย่างนั้นนะครับ วิ่งดิบมา ซี ดับเบิลยู โอ้โห ครับเป๊ะมากนะครับท็อป แล้วดูตอนนี้ครับโอ้สตาร์คัมมินนี่อยู่สามกับสี่นะครับ ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะสำหรับสตาร์เอา โอ้สกิดนะครับ และ ดับเบิลยู ซี ดี โอ้โหแทงใหม่แล้วครับ นี่ครับเหมือนไม่พลาดเลยนะฮะ โอ้ ตรงนี้ครับ และกำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายแหละครับ กดเป็นแท้งเลยนะครับตรงนี้โอ้โหโค้งกว้างไปนิดนึงนะครับสกิดนิดนึง แต่ไม่น่าใช่ปัญหาครับอาจจะเป็นแต้มสิบเอ็ดแต้มของท็อปแน่นอนนะครับ เอาละครับแล้วเข้าไปเป็นสิบเอ็ดแต้มของเก่งนักบิดแหละครับเดี๋ยวดูว่าคนอื่นจะได้เท่าไหร่ครับมีบอลทีมตัวเองตามอันดับสองนะครับ เอาละครับคอปกับไนครับทันหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ดูหน้าไม่น่าทันแหละครับ เกมที่สามนะเป็นด่านดราก้อนเกตนะครับด่านระดับสามดาวนะครับด่านของเก่งนักบิดนะครับที่เขาเลือกมานะคะแนนตอนนี้โอ้โหนำมากๆนะครับ ซึ่งเกมที่แล้วซาคามินไม่ได้สักคะแนนนะครับ โอ้แต่ต้องมามาดูกันนะครับแต่ว่าโอ้โหค่อนข้างยากนะครับถ้าจะพลิกกลับมาสำหรับ ซาคามินนะครับ มาดูในเกมกันก่อนครับตอนนี้ยังติดกันอยู่เอ้าไหนโอ้โห ไปสะกิดแล้วครับแล้วจอขึ้นเลยครับจอขวาล่างครับ เอาละครับ ไปพลาดแล้วครับและตอนนี้ทำให้ห่างเพื่อนๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาละครับ ตอนนี้บีอยู่นะครับหนึ่งสองสามนะครับ ท็อปเปลี่ยนเป็น เอส พี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ โอเวอร์ดิฟ ค่อนข้างที่จะเป๊ะพอสมควรนะครับสามคนนี้นะครับ ซี ดับเบิลยู แอะ ลอยที่อากาศโอ้โหเหมือนจะเป็นบอลที่พลาดครับแต่แซงท็อปกลับมาได้ครับตอนนี้เป็นคอปที่ดีสุดนะครับดูตอนนี้ครับ อี ซี ยู มา ไม่มีใครพลาดนะครับ และมาเอ้าเดี๋ยวโอ้โห โอ้ยคอปพลาดครับแล้วแต่ว่าเกี่ยวท็อปไปด้วยครับอือทำให้โอ้แต่ว่าตัวเองพลาดเยอะสุดครับ เอาละครับแต่มีไนท์ตามมาแล้วนะ นะครับ เอาละครับสองคนข้างบนเขาไม่พลาดเลยครับ แต่มีสกิดสกิดท็อปตามไปนิดนึงแต่ท็อปก็แก้ได้นะครับ เอาละครับเข้าสู่ทางริมบุตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่มีใครพลาดอยู่แล้วครับเลี้ยงกันได้หมดครับ และมาตรงนี้ไหลนิดนึงครับอืแต่ไม่ได้ใช่ปัญหาครับเก่งนักบิดยังคงได้เปรียบอยู่ครับเข้าไปสองอันดับแรกครับแล้วมีโอกาสเก็บได้ยี่สิบเอ็ดแต้มเต็มด้วยนะครับเออแต่เกมนี้คิงแบงของเขาก็จะเก็บได้ยี่สิบสองแต้มแล้วนะถ้า perfect เกมนะครับ เกมที่สี่นะครับเป็นด่าน Grand Canyon นะครับด่านระดับหกดาวที่สตาร์คามินเลือกมานะครับ คะแนนตอนนี้ครับโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งห่างครับ นะครับเราด่านที่ ตัดแต้มได้ดีเลยด่านนี้เป็นด่านยากนะครับ แต่ว่าสเปซกับโมเกาเนี่ยโดนแบนนะครับจะเล่นไม่ได้ครับแต่ว่ายังมีสกอตแลนด์ยาร์ดเป็นตัวเลือกให้ได้เล่นอยู่นะครับ มาครับ ตอนนี้เปิดมาครับเป็น ท็อปเอ้ยคอปอันดับหนึ่งนะครับไนท์ พลาดนิดนึงนะครับและตอนนี้ครับ คอปขึ้นมาที่หนึ่งครับน่าจะเป็นด่านที่เขาเลือกมาเองนี่แหละนะครับ คอปโอ้แต่ว่าโอ้โหความเร็ว drop นิดเดียวเขา มาแบบจี้เลยนะครับสองคนนี้นะครับทั้งบอลทั้งท็อปและเอาโหมันมันเร็วไปครับ รถมันเลยกระโดดขึ้นไปนะครับโอ้โหแล้วมันนี้ชนนิดนึง อี ซี ยู แก้ได้นะสำหรับบอลนะครับ เอาละครับตอนนี้เป็นผ่านกันนำผ่านกันตามครับท็อปกับคอปนะครับ ตอนนี้โอ้โหคอปไม่มีแอนแท็กเล่นครับต้องแก้ครับ ซี ดับเบิลยู มาจากวันนี้สวยงามครับยังคงทำได้ดีนะทั้งสองโซนเอ้ยทั้งสองคนนะครับ วันนี้โอ้โหท็อปไม่เข้าทางลัดแต่คอปเข้าแหละครับ มาตรงนี้ครับแซงได้ครับคอป โอ้โหแล้วท็อปไปพลาดนิดนึงครับ อี ซี ยู เลยครับและมาตรงนี้ครับ และเบียดคอปอืมคอปสกิดนิดนึง ตอนนี้บีบอลอยู่อันดับสามโอ้โหแต่ว่าถ้าคอปที่หนึ่งมันก็แบบไม่ค่อยได้เปรียบมากนะเพราะไนท์อยู่ที่สี่ห่างมากนะโอ้แล้วแซงหมดเลยครับโอ้กลายเป็นว่าเอาบอลโอ้โห มาจากไหนครับเนี่ย แซงสองคนที่เขาเบียดกันตั้งแต่ต้นจนจบแซงขึ้นที่หนึ่งเลยครับแล้วตามด้วยอันดับสี่คือไนท์แหละครับ เกมที่ห้านะครับเป็นด่าน Urban Chase ด่านระดับสามดาวนะครับสตาร์คัมบินเลือกมานะด่านง่ายที่สุดในเกมนะครับด่านนี้ครับ ก็คะแนนตอนนี้ห่างประมาณสี่สิบแต้มเลยนะครับ และเหลือการแข่งแค่สามเกมครับซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเกมนี้ครับว่าสตาร์คัมบินเขาจะยอมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคอปนี่โอ้โหใช้เดลีฟนะครับเออไม่เข้าใจไปใช้เดลีฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับอาจจะดีก็ได้นะครับ ซี ดับเบิลยู ตอนนี้เป็นไนท์ครับอันดับสามนะครับ เอาครับตอนนี้สองคนนี้จัดเต็มมากนะครับไม่กักรถไม่แรงนั้นนะครับจัดเต็มเลยครับ เอาชัวร์ครับเดี๋ยวโดนพลิกนะครับ และมาจังหวะนี้ครับ เบียดไปเบียดมันคือแข่งกันเองสองคนอ่ะนะครับทีมเดียวกันนั่นเนี่ยโอ้ไหลนิดนึงครับท็อป และเข้าสู่ lap ที่สองครับไม่ใช่ปัญหาสำหรับของคนนี้นะครับแต่ตอนนี้ไนท์อยู่อันดับสี่ครับ ซึ่งโหไนท์เกมวันนี้ค่อนข้างที่จะพลาดเยอะพอสมควรนะครับ แต่คนที่ดีสุดๆเลยก็คือฝั่งเก่งนักบิดทั้งสองคนนะครับที่แบบขับ ไม่ค่อยพลาดเลยนะครับ แต่กลายเป็นฝั่งสตาร์คามินเองที่พลาดเยอะเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะคอปครับที่ วันนี้รู้สึกว่าพลาดเยอะกว่าเดิม กว่าตอนที่เจอโอ้โหไดโนแซทเดย์นะครับแต่ว่าดูตอนนี้ครับ โอ้โห drift มาแล้วแซงปอนได้เลยนะครับ แล้วน่าจะเป็นปัญหาสำหรับ ท็อปรับจะชนเองหรือเปล่าไม่ชนนะครับเข้าไปสองอันดับแรกของฝั่งเจ็ดนักบินนะครับ คอปอันดับที่สามปิดท้ายด้วยไนท์อันดับสี่แหละครับ เกมที่หกนะครับเป็นด่านลอสแอนเจลิสนะครับด่านระดับสามดาวนะครับซึ่งคะแนนรวมณตอนนี้นะครับสตาร์คัมมินนี่คือทิ้งโดนทิ้งห่างไปห้าสิบสามแต้มและเหลือการแข่งอีกแค่สองเกมเท่านั้นนะครับจะเก็บสูงสุดได้แค่สี่สิบสองแต้มทำให้เกมนักบิดเนี่ยการันตีชนะแล้วนะเซตนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกสองเกมนะคะแนนโดยรวมว่าจะจบที่กี่แต้มนะครับซึ่งตอนนี้โอ้โห เข้าสู่สามหลักนะคะแนนรวมของฝั่งเก่งนักบิดนะครับซึ่งเลสซิ่งเขานี่แน่นอนจริงๆนะครับฝั่งนี้ เอาละตอนนี้ครับคอปเปลี่ยนมาใช้ฮาร์เดสนะครับ เอาละครับไนท์ตอนนี้อยู่อันดับสี่นะครับ คือเจอปีศาจทั้งสามคนแล้วก็เข้าใจได้ไนท์นะครับ ซึ่งโหสู้ยากจริงนะสามคนนี้นะครับ แต่มานี้ ซี ดับเบิลยู มาแต่ก็ใช่ว่าสู้ไม่ได้นะครับสู้ได้เหมือนกันนะ เอาละครับ เบียดมาจังหวะนี้เบียดกันเองแหละครับเบียดคอปออกไปเข้าสู่แลบที่สองแล้วครับ ตอนนี้ครับยังติดกันอยู่นะครับเอาละครับ และมาตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ครับคอปและลงแม่นกว่าไนท์นะครับ ไนท์โอ้ยไปชนกับคอปแหละครับชนกันเองอย่างเงี้ยครับ จะทำให้มันไม่ได้ผลดีนะครับ เงิน โอ้โหแล้ว แต่ว่าก็ ถึงเก็บได้เต็ม แม็กซิมัมก็มีผลแล้วครับเพราะว่าคะแนนมันขาดไปแล้วนะครับ เอามาดูนี่ครับโอ้โหท็อปกะบอลนะครับที่ขับ ไม่ไม่พลาดเลยจะเป็นท็อปที่เข้าไปสิบเอ็ดแต้มของท็อปแหละครับตามไปด้วยบอล แล้วก็คอปตามด้วยไนท์ล่ะครับ เกมสุดท้ายของเราในเซตนี้นะครับเป็นด่าน City สิบเอ็ด Reverse นะครับด่านระดับสามดาวนะครับที่ ฝั่งของสตาร์มินเลือกมานะครับเรื่องแต่ด่านที่สี่เป็นต้นมาก็เลือกมาตลอดนะครับ มาครับ ด่านสุดท้ายแล้วนะครับคะแนนก็เป็นเกมนักบิดชนะแน่นอนแล้วนะครับเรามาดูในเกมครับว่าสตาร์มินขอที่หนึ่งบ้างได้หรือเปล่านะครับ แล้วรถมีเหมือนคันเหมือนกันสองคนนะครับเป็นบอลกับคอปนะครับ ใช้เป็นรู้สึกว่าจะรถอะไรเนี่ยคาเคนหรือเปล่านะครับ รถเก่ามากนะคาเคนเนี่ยนะครับ มาจังหวะนี้โอ้ยเบียดเกือบชนครับไปเบียดกันเอง เอาละครับตอนนี้ ต้องดูครับ ซี ดับเบิลยู มา เข้าสู่ตรงนี้ครับ โอเวอร์ดิฟแมนด้วยครับแต่ว่าค่าเทอรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โหสกิดนิดนึง ยังได้อยู่นะครับ เอาละตอนนี้ ห่างค่อนข้างเยอะนะครับห่างจากไนท์อันดับที่สี่นะครับ โอเวอร์ดิฟ ซี ดับเบิลยู อ่ะเนี่ยครับเธอรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคันนี้มันคันเก่าแล้วเข้าใจได้ครับโอ้ชนด้วยนะครับ แทงหายหมดเลย ตัดภาพที่ท็อปครับไม่พลาดเลยนะครับใช้เป็นคอมมานเดอร์ด้วยนะครับ มาวันนี้ และยังได้ดีครับ ไม่พลาดเลยครับเหมือนว่าซิตี้เนี่ยท็อปจะทำได้ดีเป็นพิเศษนะครับ เนี่ยครับขับค่อนข้างเป๊ะนะครับ ซี ดับเบิลยู มาอยู่นี่ครับ โอ้โหไม่มีอะไรพลาดเลยครับเขาไม่พลาดเลยฮะ <laughs> โอ้โห มาตรงนี้ครับ ซี ดับเบิลยู ดูขวาล่างครับตรงนี้ครับผัดกันนำเฮ้ยผัดกันพลาดผัดกันนำนะครับ คือคอปกับไนท์นะครับคอปนี่ฟอร์มตกมากนะครับไม่เหมือนตอนเจออิมมี่เลยนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งครับอาจจะกดดันนะครับ ดูจากตรงนี้ท็อปพลาดนิดนึงครับแต่ว่าก็อะไรมันห่างมากนะครับแม้แต่บอลก็โอ้โหตามยากครับแต่เข้าสู่จุดสุดท้ายปิดท้ายด้วยท็อปเก็บสิบเอ็ดแต้มได้นะครับ ตามมาด้วยบอลอันดับที่สองแล้วครับ ดูดูไหนครับดูไหนครับโอ้โหแล้วอยู่ตรงนี้ไม่น่าทันแล้วครับ จบไปเป็นเกตนบิดขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เซตไปลุ้นต่อเซตหน้านะครับ
สุขของฉันกลายเป็นความสุขของเธอ ความสุขของเธอกลายเป็นความสุขของฉัน และนี่คือเหตุผลที่เรารักกัน